วันนี้จะพาทุกคนมาทำดอกลาเวนเดอร์จากลวดกำมะหยี่กันครับ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียม ลวดกำมะหยี่สีชมพูกะปิ 17 เส้น สีเขียว 4 เส้น ฟลอร่าเทป และปืนกาวครับ ขั้นตอนแรก นำลวดกำมะหยี่สีชมพูกะปิ มาดัดครึ่ง แล้วตัด ดัดครึ่งอีกครั้ง แล้วตัดครึ่ง 1 เส้น เราจะได้เป็น 4 เส้นอย่างนี้นะครับ และหลังจากนั้นดัดครึ่งอีกครั้งแต่ไม่ต้องตัดนะครับ ทำแบบนี้ทุกอันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำใบกันนะครับ นำลวดกำมะหยี่สีเขียวดัดครึ่งนะครับ ดัดครึ่งทุกเส้นเลยนะครับ เมื่อดัดครึ่งเสร็จแล้วนะครับ นำลวดกำมะหยี่มา2เส้นนะครับ เสียบลงไป แล้วก็หมุนให้แน่นนะครับ ดันขึ้นไป จัดให้เรียบร้อย แล้วเก็บปลายนะครับ จะได้เป็นใบแบบนี้ ทำทั้งหมด2ใบนะครับ นำลวดกำมะหยี่สอดเข้าไป หมุนให้แน่น ดันขึ้น แล้วเก็บปลายนะครับ เพียงเท่านี้เราก็ได้ใบแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาประกอบนะครับ โดยชั้นแรกนะครับ เราจะติดทั้งหมด 3 กลีบนะครับ ตอนแรกอาจจะยังไม่แน่นนะครับ เราก็จะกดให้แน่น หลังจากนั้นเราก็จะมา ติดกาวนะครับ ชั้นที่2นะครับ เราจะติดทั้งหมด 5 กลีบนะครับ ชั้นที่2ติด 5 กลีบ ไม่แน่นนะครับ เราก็กดลงไป ชั้นที่3นะครับ เราจะติด ทั้งหมด 8 กลีบนะครับ ชั้นที่3ติดทั้งหมด 8 กลีบ ส่วนชั้นที่เหลือนะครับ ชั้นที่4ถึงชั้นที่9นะครับ เราจะติดทั้งหมด 8 กลีบเช่นเดียวกันนะครับ ชั้นที่1นะครับ ติด 3 กลีบ ชั้นที่2ติด 5 กลีบ ชั้นที่3ถึงชั้นที่9นะครับ ติดทั้งหมด 8 กลีบ กดไปนะครับ ถ้ามันไม่แน่น ตอนแรกมันจะไม่แน่น เราก็กดลงไป เราต้องเว้นระยะห่างให้ดีนะครับ ไม่ให้ สั้นเกินไปยาวเกินไปนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาดัดกลีบออกมานะครับ ดัดกลีบให้สวยงามนะครับ ชั้นที่1นะครับ เราไม่ต้องดัดกลีบนะครับ ชั้นที่1เราไม่ต้องดัดกลีบนะครับ ปล่อยไว้เลย ขั้นตอนถัดไปนะครับ เราจะนำฟอลาเทปนะครับ นำมาติดเพื่อเก็บรายละเอียดนะครับ ติดฟอลาเทปนะครับ บริเวณนี้ แล้วก็พันให้แน่นนะครับ พันให้แน่นเลยนะครับ พันเสร็จแล้วเราก็ตัด แล้วก็ ติดกาวนะครับ แล้วเราก็จะติดใบของดอกลาเวนเดอร์นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ดอกลาเวนเดอร์จากลวดกำมะหยี่ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Leo&Ploy channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ